ผู้คนที่กำลังดูทางออนไลน์นะ ผมมีโปรโมชั่นขายให้ตอนนี้นะ3ถุงร้อยเลย3สีนี้3ถุงร้อยผมขายให้เฉพาะลูกค้าในออนไลน์เท่านั้นนะมีฮาลาลมีอย.เรียบร้อยนะคุณลูกค้าผมจะให้ลูกค้าดูเห็นไหม เป็นแผ่นอย่างนี้เลยนะผมจะกินให้ดู อย่างนี้เลยอร่อยมากเนี่ย กินยากเพลินๆเนี่ยผมกินตั้งแต่เด็กจนโตเลย สั่งแล้วครับ10 โลอ๋อขอบคุณครับคุณสมชายโอ้โหวันนี้สั่งเยอะมากเลยแต่วันนี้ ผมได้ออเดอร์เยอะแล้วเดี๋ยวผมไปจัดส่งให้ลูกค้าก่อนแต่วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ มาปลาเส้นขาดอีก2เอามาให้เลย
อ่ะ
มาเซ่
โอ้โห
โอ้ยเป็นไงวันนี้ได้ไลฟ์สด
อัลฮัมดุลิลลาห์โอ้ขายเก่งนี่ลูกใครดูก่อนลูกมาแบบต้องเก่งมาอยู่แล้ว
ขายได้เยอะมาก แน่นอน
แน่นอนเลยแม่ค้าเนาะ ขอให้เป็นพ่อค้าที่แบบรวยที่สุดในโลกเลยนะ
ได้เนี่ยพร้อมส่งให้ลูกค้าเลย
เยี่ยม ชื่อข้าวเกรียบปลาตราซีรีผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นข้าวเกรียบปลาเนาะเริ่มขายเป็นแผ่นดิบตั้งแต่ปีพ.ศ. 2550 ซึ่งนานมากแล้วก็มาแตกลายเป็นข้าวเกรียบทอดพร้อมทานตอนปี 2555 แล้วก็ค่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆ และตั้งใจวาง positioning ทั้งหมดเป็นศูนย์รวมข้าวเกรียบ ปัจจุบันก็มีตั้งแต่ข้าวเกรียบสดข้าวเกรียบทอดพร้อมทานแล้วก็เป็นแบบอบด้วยทอดด้วยเนาะแล้วก็แผ่นดิบ ซึ่งครอบคลุมเลยมาที่ซีรีนก็จะได้เจอทุกรูปแบบที่เป็นข้าวเกรียบกะนีนะคะ ชื่อเต็มก็คือนิรุสนี เป็นผู้ก่อตั้งและเจ้าของแบรนด์ข้าวเกรียบปลาตราซีรีนค่ะทำซีรีนมาตั้งแต่แผ่นดิบจนถึงปัจจุบันก็ราวๆ 17 ปี การทำงานของเราก็จะเน้นเป็น Family เนาะเป็นครอบครัวใหญ่ก็คือจะมีการรับงานแล้วก็ตั้งใจจะส่งมอบงานให้ทันท่วงทีนะคะ ซึ่งบางครั้งเราก็ต้องอาศัยเครือข่ายในชุมชนนะคะ แล้วก็ดึงชาวบ้านมาร่วมกันทำงานเพื่อให้ก่อเกิดรายได้ แล้วก็ค่อยๆขยายค่อยๆเติบโตไปด้วยกัน
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันที่โรงงานข้าวเกรียบปลาตราซีรีนหจก.ซีรีนโปรดักต์ปัตตานี มาดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้นะจะเป็นที่สต็อกของที่เราแปรรูปเรียบร้อยแล้วจากที่เราทำข้าวเกรียบเสร็จแล้วก็เราเอามาทอดเราเอามาแพ็คใส่ซองเราเอามาสต็อกไว้ในนี้นี่คือห้องสต็อกของเรานะฮะ ที่จริงว่ามันมีมากกว่านี้แต่ว่าเราได้ส่งออกไปแล้วซีรีนของเราเนี่ยมันออกจากกระจายหน่อยเพราะว่าด้วยพื้นที่และหลายๆอย่างก็คือที่แรกเนี่ยจะเป็นที่นี่เลยที่ทอดและบรรจุใส่ซองอีกที่หนึ่งคือ shop ของเรานี่จะอยู่ทางก่อนขึ้นสะพานไปตะโลกาโปที่ที่3คือ ที่ที่อยู่ที่ตะโลกาโปเลยเป็นที่ที่เรานำปลามาแปรรูปทำเป็นข้าวเกรียบนำมาเป็นกระโปะสดแล้วก็เราก็เอามาหั่นทอดที่นี่ที่ที่4ก็คือเป็นที่ที่สำหรับสต็อกของและก็แพ็คส่งให้กับลูกค้ารายใหญ่ลูกค้าที่เราขายให้ประจำต่อไปเนี่ยจะเป็นห้องที่เราใส่ปลานะฮะใส่เป็นตู้ฟรีซที่เราฟรีซปลาไว้สำหรับการทำข้าวเกรียบเราก็จะนำปลาจากตรงนี้เนี่ยส่งไปที่หาดตะโลกาโปเพื่อที่จะแปรรูปมาเป็นข้าวเกรียบอีกทีหนึ่ง แล้วมาดูว่าหลังจากที่เราแปรรูปข้าวเกรียบเสร็จเนี่ยมันจะเป็นยังไงตอนนี้คือเรากำลังนำมาแปรรูปเพื่อที่จะใส่ซองแบบที่เราได้ถ่ายให้ทุกคนดูก็คือนี่ เรากำลังทอดเราทอดปุ๊บเราเอามาสลัดน้ำมันเราเอาใส่ในที่พักแล้วก็เราก็จะนำไปบรรจุเลยฮะ มาดูกันว่าขั้นตอนการบรรจุของเราเนี่ยเป็นยังไง ก็ต่อไปก็จะเป็นโซนแพ็คบรรจุแล้วก็ ซีลเพื่อใส่ในสต็อกนะนี่ก็คือเราซีลแล้วก็เราอัดไนโตรเจนเข้าไปมันก็ออกมาเป็นสภาพประมาณนี้นะ อย่าเบี้ยว มานี่แม่ซีนเองกับมือเลย
โอ้โห มีรูด้วย ลมก็ไม่มี ให้พี่ๆเขาทำเถอะดูนี่
ไหน
มันต้องอย่างนี้
ให้กะเขาทำดีกว่า
ให้กะเขาทำเถอะ เราคิดอย่างเดียวพอว่าจะเอาไปขายที่ไหนเนี่ยพอเห็นแบบนี้แล้วใช่ไหมคิดถึงตอนเริ่มต้นเลยตอนนั้นใช้ตุกๆไปส่งของอ่ะ
ที่ดับกลางทางใช่ไหม
ใช่ แล้วมาก็ซ่อมเองเป็นอ่ะตลกมาก หลักๆตอนนี้ก็จะขายเป็นแผ่นดิบเลยที่เป็นแผ่นหลักซึ่งขายเป็นการส่งเสริมอาชีพให้เขาไปซื้อแล้วก็ไปต่อยอดสร้างอาชีพอีกทีนึงแล้วจะมีในออนไลน์ก็ส่วนใหญ่จะเป็นแบบพร้อมทานแบบสดแล้วก็รับสร้างแบรนด์รับ พูดคุยกันได้ค่ะถ้าเกิดว่าใครอยากจะแบบมีแบรนด์มีอะไรเป็นของตัวเองอยากจะต่อยอดสินค้าแบบไหนโดยที่คุณไม่ต้อง ลงทุนสร้างโรงงานนะคะก็คือหาตลาดอย่างเดียวเดี๋ยวเราจะ support สินค้าให้ตอนนี้นะคะเรามีมาตรฐานอยู่หลักๆ2ตัวก็คืออย.อาหารและยาแล้วก็ฮาลาลนะคะแล้วก็ในอนาคตนะคะตอนนี้เรากำลังคิดอยู่ค่ะว่าจะหาพื้นที่มารวมนะคะเนื่องจากเราเป็นอะไรที่แบบกระจัดกระจายอยู่หน้าร้าน shop อีกที่นึงโกดังอีกที่นึงนะคะมันก็เลยยากที่จะรวมตัวแล้วก็บริหารจัดการอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าวันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่ามันรวมทั้งหมดได้เนี่ยก็จะมีอินชาอัลลอฮ์จะมีอนาคตอาจจะทำ HACCP เครื่องหมายมาตรฐานที่สูงขึ้นกว่าเดิมเพื่อรองรับตลาดที่กว้างขึ้นไปถึงตลาดส่งออกด้วยอินชาอัลลอฮ์ค่ะ จะว่าไปแล้ว เส้นทางของข้าวเกรียบปลาตราซีรีนก็ไม่ต่างอะไรจากข้าวเกรียบเนาะมีทางขรุขระมีทางรูพรุน แต่มันก็อร่อยอ่ะ
เฮ้ยคมจัด ก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสั่งข้าวเกรียบปลาตราซีรีนของเรานะครับ add ID Line มาได้เลย และทางเรามีทั้ง 2 แพลตฟอร์มก็คือ TikTok มีตะกร้านะครับ แล้วก็ Facebook Fanpage ของเรา ถ้าท่านใดสะดวกมาหน้าร้านก็มาได้เลยนะครับ อยู่สี่แยกเซเว่นก่อนขึ้นสะพานข้ามไปฝั่งตะโลกาโปนะครับ ถ้าท่านใดอยากจะมาดูกรรมวิธีการทำของเราเนี่ย ก็สามารถติดต่อมาทางเพจหรือ LINE ได้เลยนะครับ หรือตามเบอร์โทรนี้เลยก็ได้ แล้วไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย